โอ้ น้ำขุด โอ้ได้หลายตัวพี่น้องตะเพียน นี่พี่น้องสองสี่หกเจ็ดแปดเก้า ปลาอีเป้ง ได้ สองสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดเต็มพี่น้อง เจ็ดแปดเต็มตะเพียนครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้องนี่ พาพี่น้องมาว่านแหอยู่เขื่อนอีกพี่น้องครับ เอ้ยบรรยากาศทั้งหลังพี่น้อง ฝนตกเลยพี่น้อง พุ่นนะครับ พุ่นนะฝนตก จังข้างพุ่นพี่น้อง <laughs> น้ำบกแห้งพี่น้องพุ่นตะกี้เคยวานพุ่นแล้วบ่ มองรถซาเล้งพุ่นละ แถวนี้มันมีน้ำอันนี้เขาเจ้าเขื่อนเพิ่นปล่อยน้ำพี่น้อง มันเลยบกคัก นี่แหละครับพี่น้องมองว่านเหียเตรียมเผานี่นี่มองนี่ละ <laughs> บกคักพี่น้อง เอาเอามาลุ้นน้ำกันครับผม มาจะได้บ่น้ำบกบกจังที <laughs> บกคักผมเทิงมันล่มพี่น้องว่านเหียกันว่านปาดล่มมันจะได้บ่ เอามาลุ้นน้ำกันครับ ล่มว่านปาดล่มที่ได้บ่เหียก็ได้ ใส่นอป่านี่เนาะ มันต้องเป็นย่ามแมลงไงเนาะพี่น้องบานยังคือ วานเลาะเลื่อนพี่น้อง วานปาดลม เอาบาดแรกมันดู โอ้ยปาดลม <laughs> ปาดลมปาดลม ลมแห้งโพด โอ้ได้หินก่อนมาไง <laughs> มันป่าได้หิน อืมได้หินพี่น้อง <laughs> บาทแรกมันหินเนาะ ป่าว่าได้ เอาพี่น้อง บรรยากาศดีแห้งพี่น้องเย็นเย็นพุ่น ทุ่งหญ้าเขียวขจีพุ่นนะฝูงวัว นับร้อย กับ ภูเขาพี่น้อง ภูเขากับเขื่อนอุบลรัตน์ เอาสิย่างไปพูดแล้วพี่น้องก่อนยังสิย่างยังสิวานขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่า ลม วานป่านลมมาได้พี่น้อง พี่ละมองอยู่พุ่น วานป่านลมมันลมแห้งโพด สิไปย่างไปอีกจักข้าวพี่น้องยังสิวานขึ้นมา ลมแห้งโพดพี่น้อง <laughs> ลมแห้งโพด น้ำมันหน่อยโพดครับมันต้อง พายเรือวานเอาพี่น้อง พายเรือวาน ลมแต่ว่าก็ ลมนิดนึง เฮ้ เอาสองแต้มเลยพี่น้อง เฮ้ย เอามีรุ่นพี่น้อง มีรุ่นเอ้ยเฮ้ยส่งต่ำเหียพี่น้องส่งต่ำเหีย มีรุ่นครับมีรุ่นปลายัง เบิ่งพี่น้องปลายังเนาะ ส่งมีรุ่นมีรุ่นมีรุ่น โอ้ตะเพียนตัวหนึ่งแล้วครับ ตะเพียนตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง ตะเพียนตัวหนึ่งแล้วอย่างสวยเลยครับ นี่พี่น้อง ตะเพียน โอ้ได้หลายตัวพี่น้องตะเพียน เดี๋ยวไปปลดปลดตั้งโคกกันพี่น้อง ส่งหลายตัว เอาพี่น้องผลงานครับผม หนึ่งแต้มสองแต้มสามแต้มสี่แต้ม ห้าแต้มหกแต้มเจ็ดแต้มแปดแต้มเก้าแต้ม โอ้ยพี่น้องตัวงามเลย มันพี่น้องมันมัน เก้าแต้มพี่น้อง มันครับผมเก็บปลาครับ ตรงนี้น้ำบกคุณพี่น้องลองทดสอบเบิ่งว่าสิได้บ่ น้ำบกคุณครับ บ่มีดินครับพี่น้อง น้ำบกคุณแสดงว่าป่าบ่มี พุ่นพี่น้องน้ำคุณต้องขยับไป เอาพี่น้อง ฝนกำลังลิ่น เห็นร่องน้ำขุ่นแล้วครับ เห็นร่องน้ำขุ่นแล้ว ตื่นวะ มิดต่อยต่อย <laughs> เอาได้ยังอยู่เอ้าตัวหนึ่งอยู่พี่น้องเห็นไหมตัวหนึ่งอยู่ครับมีรุ่นมีรุ่น นี่เรามองน้ำคุ้นพี่น้องมันยังที่ได้มีรุ่นครับ เออ ขึ้นมา สามแต้มพี่น้อง ครับ โอ้ยตกซ้ำโอ้ย เอ้ยมาเข่าพ่อไปพี่น้อง ตกวันนี้แม่โอ้เสียดายเลยว่ะ ฝนตกแล้วพี่น้อง โอ้มาทุกเทียฝนตกบ่ห่ำ เฮ้ยนี่ฝนตกห่ำเลยพี่น้องบรรยากาศโอ้งัวไปเข้าคอก เอา ปลาถือๆดีๆเด้อฝนตกนี่ เอา บาดนี้สิจวดบ่พี่น้อง บางหันได้สามเตี่ยมสี่เตี่ยมละตัวหนึ่งหลุด <laughs> บ่เข้าเผา บัดนี้มีบ่ ไม่มิดแต่ คือบ่แล่นขึ้นมา แสดงว่าบ่มีเด้นี่ หันมีมันขึ้นมาแล้ว เอาหันมามียังสิทายได้พี่น้องเด้อ มีพี่น้องสองสี่หกเจ็ดแปดเก้า ปลาอีแป้งพี่น้องสิบตัว <laughs> มันมาเต้นคือปลาตะเพียนพี่น้อง <laughs> นึกว่าไม่มีปลา <laughs> เอาหมานพี่น้องหมานหมาน สิบตัว เข้าไปในเขตปะการังพี่น้องส่งมีดต่อไม้ โดดอีกบ่ บ่โดด <laughs> โอ้คือบ่โดดนี่มันไปแป้งอีกคือเก่า บ่หันไปแป้งสิบโตที่พี่น้องหลุดตัวหนึ่ง บ่โดดคือปลาตะเพียนครับ ปลาตะเพียนขึ้นมาจ่อมไปเด้ นี่บ่คือมิดแท้ บ่ต่ำเหีย โอ้ไปแป้งตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ย <laughs> บ่หอดปลาพี่น้อง <laughs> ปลาโดดพอดี มีบ่เดี๋ยว จังเบิ้งได้อพี่น้องครับนี่ป่ายังดีไทยเด้อ นี่พี่น้องสองสี่หกเจ็ดแปดเก้า ปลาอีแป้งพี่น้องสิบตัว <laughs> มันมาเต้นคือปลาตะเพียนพี่น้อง <laughs> นึกว่าไม่มีปลา <laughs> เอาหมานพี่น้องหมานหมาน สิบตัว ได้ สองสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดเต็มพี่น้อง เจ็ดแปดเต็มตะเพียนครับผม จากทุลักทุเลเลยนะพี่น้องเลย อยู่ในน้ำเลยครับบ่ขึ้นโคกครับผม เบิ่ละของงัวมันกำลังเลี้ยงอยู่เลย แบบว่าบ่ขึ้นโคกเลยพี่น้อง เสียเวลาอยากทุลักทุเลเลยพี่น้อง เอาถุงปลาหอยศอกซ้ายครับ ส่งอยากเคียงเนี่ย นี่เขาก็ใส่บูทเด้ ย่านบักหอย ใส่บูทยางนี่พี่น้อง ครับแนะนำผู้ใดสิมาวานก็ย่างหม่องน้ำร่องน้ำขุ่นนะพี่น้องเด้อ ก็ห่างจากฝั่งประมาณสามสิบเมตรนี่แหละ ก็บ่ลึกครับเพียงขาตุ้ย ขาแข้งหัวเข่า ครับ หม่องใดน้ำขุ่นๆนี่ย่างใส่ได้พี่น้องแต่ว่าค่อยๆย่าง บ่มีปลาตะเพียน บ่หันบ่มีก็บ่ขึ้นแล้วว่าเดี๋ยวได้ยังอีไทยเด้อพี่น้อง เห็นสองแต้มพี่น้อง โดดขึ้นปลาตะเพียนครับ ขึ้นน้ำ นี่ เหียสองแต้ม เบิ่งว่าสิมีอีกจักแต้มบ่ เสียที่เอ่อเฮามาปลดในน้ำพี่น้อง มันอยากปลดยากมันต้องใส่กระมังครับ นี่พี่น้องตะเพียน โอ้หลายตัวอยู่พี่น้อง อีแปงครับ ปลาอีแปงแบบ เจ็ดแปดตัวเลยพี่น้อง โอ้ฟังก็อยู่ไก่ โอ้บดจะถึงนี่ละ มัน โอ้ยลมคือเปลี่ยนทิศเนาะลมนี่ <laughs> โอ้ยเอาไปเอามาในยางสู่ลมมือเก่าพี่น้องลมเปลี่ยนทิศ แล้วที่บ้านขึ้นหลังพี่ละ บ้านไปตั้งสายยังสิได้พี่น้อง ไว้เอาไว้ โอ้เคียงเคียงถุงปลาละประเทศนี้ <laughs> โอ้ เอ้า มันป่าให้ยังไง มันปนี้มันปตะเพียน เอ้า ลงไปเงี้ยๆดู นี่บ่ เฮ้ยนกมาหลายแต่ โอ้บ่มี ครับพี่น้องก็สรุปผลงานครับผม โอ้เกิดที่ได้โล โลกลัวอยู่พี่น้อง เป็นปลา โอ้บรรยากาศของพี่น้อง ปลาตะเพียนเนี่ยปลาอีแป้งเนี่ยพี่น้องครับ ที่ได้โลกลัวสักหน่อย ครับ เอาฝากไว้พี่น้องผู้ใดชื่นชอบในการหาอยู่หากินพี่น้อง ครับวันนี้มา ถือโอกาสมาวันแหอยู่ เขื่อนอุบลรัตน์คือเก่าแหละพี่น้องบรรยากาศยามเย็นครับผม ครับ ผู้ใดชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมสวัสดีครับ